สวัสดีพี่น้องเฮาเช้าๆวันที่ 31 ตุลา 2568 จ้า บรรยากาศดีๆยามเช้าพระมาบิณฑบาตแล้ว ถ้าใส่ตอนขากลับเขากำลังสิสาย อาเกี่ยวข้าวบ่ซื้อเนื้อได้เช้าโอ
คิดว่าเกี่ยว้ข้าว
น่ะ
แจ้งออกอยู่ไปเกี่ยวแล้วบ่
แจ้งออก ย่างย่านฝนห่ำมันบ่มีหม่องตาก ฝนย่อยๆมื้อวานเนาะฝนรินๆอำเภอน้ำยืนเฮาจ้ะพี่น้อง มารีวิวสินค้าให้ลูกไผ่คือเก่าล่ะ <laughs> เนื้อต้มมื้อนี้เอามา3ถุงจ้ะ เอามาแต่พอเบิดซุมื้อซุมื้อเอามาบ่หลายเนื้อก็ได้ มันเป็นของสดทุกมื้อสดใหม่ทุกมื้อจ้า เป็นของที่ขายค้างบ่ได้เนื้องัวบ่คือแนวอื่น อันนี้เป็นเนื้อเศษจ้ะพี่น้องงามงามจ้ะติดมันเอาไปตากแห้ง
265
อันนี้เนื้อขาลายเอาไปลวกเฮ็ดแจ่วฮ้อนก็แซ่บแซ่บจ้ะ
นี่จ้า
อันนี้เนื้อลาบ เนื้ออัน
อันนี้นอกมัน
นอก
แม่น
นอก โอ้
อืม
เนื้อนอก โลละส่ำกันบ่ลูก
โลละ
250คือกันบ่
บ่ อันนี้180จ้ะ
โอ้บ่เอาใส่คนละถาดแม่สิลืมในยามแม่ขายให้ <laughs> เออ
<laughs> หลงคือกันล่ะ
ตัวนี้เนื้อนอกเนาะ
แม่น อันนี้เสือ
อันนี้เสือฮ้องไห้
<laughs>
<laughs> โลละ250ส่ำกันกับเนื้อลาบจ้ะพี่น้อง
งามงาม
ทางอื่นราคาแนวใดก็คอมเมนต์แหน่เด้อจ้ะ ลูกสะใภ้คนสวย ตื่นแต่เช้าจ้ะ ตื่นแต่ตี 4ซุมื้อมาท่ารับเนื้อ ลูกค้าก็โทรมาสั่งไว้ มีออเดอร์สั่งไว้ตั้งแต่มื้อวานมันก็มีจ้ะ ตี 5แจ้งออกลูกค้าเพิ่นก็มา แวะเวียนมา ส่วนร้านของชำเราก็ยังขายคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าลงของบ่หลายดอก เราบ่ได้เฮ็ดคนละครึ่ง ร้านนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคนละครึ่งเนาะลูกเนาะ
แม่นจ้ะ
จ้ะ <laughs> บรรยากาศดีๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้เกี่ยวดอกข้าวมื้อวานมื้อก่อนฝนย้อยฝนตกรินก็เลยพักไว้ก่อนนี่น้ำยังโหงอยู่ อัดเฟืองก็ไปก็มีแต่คาลมจ้ะ อดเอาก่อน ลูกค้าที่อยากได้เฟือง ให้ดินแห้งก่อน แม่ค้าก็อยากอัดคือกัน เจ้าของรถอัดก็อยากอัดคือกัน แต่ว่ามันติดลมไปบ่ได้มาจ้า สดใหม่ทุกวัน ลูกค้าปั่นจักรยานมาแต่บ้านเก่าขาม <laughs> มามาแม่บ่เอาเบอร์โทรไปให้บอกพิกัดเขาไปส่งก็ได้บ้านเรา <laughs> เนื้อต้มเนื้อลาบ ต้ม130จ้า
เอาไปต้มกัน
มีเครื่องในต้มเปื่อยๆแซ่บบ่สิเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเขา เนี่ย
จ้าเอาถุงมาซ้อนลูก130เออวางก่อนก็ได้ตัวนี้ครบแล้วเนาะ
แม่
ตัวนี้เจ้าหนึ่งจากเพิ่นสั่งไว้เนื้อลาบเนื้อขาลาย อันนี้เนื้อลาบ โลละ250แม่งามๆน้องเต้เป็นผู้ไปส่งจ้ะจ่ายข้าวให้แม่นี่จ้ะ
เอาเนื้อลาบ งามอยู่ตอนเนาะ
อืมงามๆ สดๆ
เอาลูกครึ่งอ่ะ
อืมเบิดแผ่นเลยว่าจักลูกพอดีแหละคือคิดว่า <chuckles> ยังบ่ทันฮอดอยู่
เอาไปจูด
อืม เกี่ยวข้าวมื้อนี้บ่แม่
จักสิว่าบ่ว่าเลยล่ะ
เออ
ซื้อของไปรถบ่ไปก็เอาไปตู้เย็นตัว
<laughs> มื้อวานก็
เกี่ยวหยัง
ต้มไก่ท่าหลายคนอยู่ <laughs> เออ
โอ้ยแนวละล่ะทุกปีคือกันเด้
ขนาดปีนี้รถเกี่ยวหลายๆเนาะ แต่ว่ารถอัดเราบ่มี อันเจ้าของนาเลี้ยงเลย <laughs> รถอัด <laughs> บอกพิกัดแล้วก็แล้วเลย <chuckles> มีเครื่องในด้วย
บ่ไปก็ใส่ตู้เย็นไว้ตัว
เออใส่ตู้เย็นไว้ได้
มื้อใดมันมื้ออื่นมันไปมื้อนี้มันบ่ไปใส่ไว้
เออ อืม
อย่าเฮ็ดอันนี้ที่ละบาดเฮ็ด
อืม
ใส่เลือดใส่อีกนะ เลือดมันพอบ่ล่ะ
เอาใส่อีกแหน่ลูก
ใส่อีกแน่ถุงหนึ่งเลือดนะ
อืม
บางเที่ยมัน
เป็นตาฝนตกอีกบ่ล่ะเหอมื้อนี้
อันเมื่อคืนนี่ใส่ตัวมันบ่ตก
เออ
ยามเกี่ยวก็อย่าฝนมาพอ ฝนมาล่ะเกี่ยวไปซ้ำหนึ่งก็ว่าเศร้าโอ้ยแล้วบ่ได้เกี่ยวหรอกเสียเวลา
เนาะ อืม
415โอ้บวกต้มยำ545จ้ะ
ต้ม
ต้มไว้
อืม ต้มไว้
มันบ่ ต้มไว้เปื่อยๆ
สวยๆก็จั่งเปื่อย อยู่นี่ต้ม4 ชั่วโมงพู้นจั่งเปื่อยต้มมาวางขาย <chuckles>
นี่นะต้มไว้ถ้ามันมาก็2
เออ
โมง 3 โมง
เออพอดี
ต้มไว้หั่นล่ะ
จ้ะ
มันจะเห็นรถมาเฮ็ดหยังบ่ทันแล้วบาด
เออ
เตรียมไว้นะมันบ่มาใส่ตู้เย็นไว้
เฮ็ดเนื้อนี่ล่ะมันจั่งง่ายเนาะ มันจั่งง่ายเนื้อ บ่ได้แลกเงินนำแม่อ๋อมมาทอน
ขาไก่กับขา ขาไก่กว่า
อืม
455
จ้า
คุณค่ะ
ขอบคุณจ้า พู้นใครแต่ผู้มีข้าวขาย <laughs> เออ
โอ้ขา ขาย
ข้าวมื้อคืนไปขายว่า1,100เอื้อยจ่อยไปขายอยู่นี่นะแม่บ้านนาแกบ่
คือแต่เนาะ
เออ ผู้ขายก่อนว่าได้1,300 1,400อยู่
เนี่ย
เออ ลงแล้วฝนตกแฮ่งลง ลูกชาย ส่ายข้าวพอได้ใส่บาตรอยู่พี้ ตื่นขึ้นมาก็หิวข้าวเลยพี่น้อง ขายของเล็กๆน้อยๆคือเก่าหั้นล่ะจ้ะ ร้านค้าน้อยๆขายในเรือน ธรรมดาเรา พอได้เสริมกันไป นิดๆหน่อยๆเฮ็ดสวนนำ ของสวนเราช่วงนี้ชะงักแหน่ บักพร้าวเข้าเนื้อบ่ทันลูกค้าเลย เอามาทักทายพี่น้องเราเช้าๆจ้ะ สงครามก็คือสิสงบแล้วล่ะคืออำเภอน้ำยืนเรา ผักก็เริ่มปลูกแล้วจ้า มันหนาวแล้วเบิดฝน ปลูกหอมเลยขยายไว้พอได้ ให้ลูกค้า ไปใส่ลาบใส่ก้อยจ้ะ หอมเปรย์สะระแหน่ ต้นหอมบัวสามอย่าง ใบมะกรูดเราก็มีหลายอยู่ นี่จ้ะ เหน็บไว้เรื่อยๆ